มื้อนี้เมนูนึ่งปลามื้อนี้ ปลานิลโอ้ตัวใหญ่เลยนี่ สองตัวโลพุ่นแล้วนี่
ก็ไฟก็มาให้ นะ
อืม
มันสินุ่มในมือเขาดอก
เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำกินข้าวก่อน น้องมีนมองหน้าดูสิ มาดูสิมองหน้าปู่สิ <laughs> ตาเรียกมันมัน เย้ย จะไปยันหนาปูได้นี่ เดี๋ยวย่ากำลังนึ่งปลาอยู่เดี๋ยวไปกินข้าว
สาน้ำออกมาออยมัน พอแล้ว
มาเลยวิ่งมา โอ้โหชนะ โอ้น้องมีนชนะ
เจียวเจียวมะเขือเทศเขือเทศย่าง
เขือเทศย่าง อืมแกมะเขือเทศย่างเอาลองเบิ่ง
แล้วแล้ว ว่าไง อะไรลูก ได้ใส่ลงไป
อืมผักชูรส ผักคะน้าอเมริกันเขาเข้าไป
ก็ว่าไร นี่ละ อืม เดี๋ยวบอกข้าว
ไปตูเหล้ายัดใส่ สองถาด
ปิดได้บ่บุนี่ ดอกแค่เจ้าบ่มัก อุ้ยแม่เจ้า ปิดได้บ่
ได้
แล้วก็ยุบดอกเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ยก
เดี๋ยวก็มากิน เออ
อืม หอมกินหอม มากินข้าวต่อน้ำกันครับ
มามามา มาเด้อพี่น้องปองปาย ปลาหอน
แข็งมันหวานนะ
แซ่บจ้ะ แต่ไม่ตะกอนกินซุปจ้ะ
มัก ไปเลยเนาะ กินข้าวไปน้ำกับ มวนไปน้ำ ต่ออยู่ไปน้ำผู้เฒ่า เอ้ย โอ้โห ไปยังไง เอาเอาเข้าไป เออ เอา เจ้าของอิ่มคนเด้อ
สมควรอิ่มได้แล้วเจ้า กินข้าวมันกระสอบแล้ว
เอาอิ่มนำกันเนาะมื้อนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ กดตาม